สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ครอบครัวตัว A นะคะ ก็จะพากันไปเที่ยว wookey hole นะคะ อันนี้มันจะมีถ้ำด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็น school holiday คนค่อนข้างจะเยอะค่ะ แล้วก็วันนี้เราเข้าไปนะคะ ก็จะมีการซื้อตั๋วนะคะ ตั๋วผู้ใหญ่นะคะ ประมาณ 24 ปอนด์นะคะ แล้วก็เด็กประมาณ 16 ปอนด์นะคะ วันนี้ก็คือถ้าเราเข้าไปด้านในนะ เราก็จะผ่านตรงอุโมงค์หรือว่าผ่านอุโมงค์ไปก่อน แล้วก็เข้าไปในถ้ำนะคะ แล้วก็พอเข้าไปในถ้ำมันก็จะมี 3 โซนนะคะ ที่จะมีไกด์ที่อธิบายต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ในถ้ำนั้นก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวดาวจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบครึ้มนิดนึงค่ะ แล้ววันนี้เรามาตรงกับวันเสาร์ด้วยค่ะ แล้วก็เด็กๆค่อนข้างจะเยอะด้วย แล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมวันนี้คือวันอีสเตอร์นะคะ เขาก็จะให้โบรชัวร์มาให้เราไปตามหาตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ไปบอกเขาว่าชื่ออะไรนั่นเองค่ะ แล้วก็เริ่มต้นเดินออกมาเลยนะคะ ก็จะเจอตัว N นะคะ วันนี้ดีหน่อยค่ะ คุณสาไม่ได้ไปทำงานนะคะ ได้มีเวลาพาสาวน้อยออกมาเที่ยวด้วยกันค่ะ อาจจะไม่ได้ไปนอนพักอะไรนะคะ เพราะว่าที่นี่มันไม่ไกลเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเมืองใกล้ๆเมืองเก่าที่พวกดาวเคยอยู่แถวนี้นะคะ แถวบาร์นั่นเองค่ะ เมืองนี้ชื่อเมืองเวลนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ ที่จอดรถก็จอดรถฟรี แล้วก็มีโรงแรมด้วยนะคะ คือมันน่าเที่ยวมากๆ เวลาทางเดินจะเข้าไปในถ้ำเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นโซนด้านล่างตรงนี้ เราไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าเราจะเดินเข้าไปในถ้ำก่อน พอเข้าไปในถ้ำเขาก็จะมีจุด 3 โซนนะคะ มีไกด์นะคะ แล้วก็บอกว่าที่นี่มีประวัติว่ายังไงนะคะ ที่นี่เขาก็จะขึ้นชื่อว่าคนอยู่ในถ้ำจะเป็นแม่มดนั่นแหละค่ะ แต่ที่จริงก็คือคนอยู่ในถ้ำสมัยก่อนเนาะ มันก็จะนาน บางคนอาจจะในความคิดที่ผิดเขาก็จะคิดว่าเป็นแม่มดอะไรประมาณนี้ แต่ที่จริงไม่ใช่เลยค่ะ เดินลงมาโซนแรกเขาก็จะมีไกด์บอกนะคะ ประวัตินู่นนี่นั่นนะคะ จากนั้นเราก็เดินลงมาตรงนี้นะคะ เป็นโซนที่ 2 ค่ะ โซนที่ 2เขาก็จะอธิบายให้ฟังนะคะ ว่ามันหินแต่ละหินอ่ะไปกี่ปี กี่ปี กี่ปีนะคะ เขาก็บอกว่าโอ้100 กว่าปีนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็น้ำมันจะหยดลงมาจากถ้ำมันก็จะก่อตัวกันเป็นอิฐเป็นก้อนหินที่ดูสวยมากนะคะ ตรงน้ำก็จะเป็นสีเขียวฟ้าแบบนี้เลยค่ะ เขาใช้ไฟอยู่ด้านล่างนะคะส่องออกมาดูสวยมากๆค่ะ แต่ละจุดเราเดินไปนะคะ เขาก็จะมีไกด์เดินเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็หยุดอยู่แล้วก็อธิบายให้ฟังนะคะ ทางเดินค่อนข้างจะต่ำด้วยนะคะ เวลาเราจะไปแต่ละโซนเหมือนตอนนี้ดาวกำลังก้มนะคะ เพราะว่าเพดานมันต่ำมากนะคะ เพดานถ้ำแล้วก็ลอดช่องเข้าไปนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นโซนที่ 3 เป็นโซนโล่งเลยนะคะ แล้วก็มีเพดานด้านบนแบบกว้าง เป็นห้องโถงกว้างหลายๆที่นะคะ มันก็จะมีแม่น้ำเล็กๆ แล้วก็เป็นลำธารนะคะ มันก็จะมีโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นคล้ายๆเป็นแอ่งน้ำนะคะ น้ำทุกแอ่งน้ำคือน้ำใสมาก เวลาเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราต้องใช้รองเท้าที่แบบว่าเป็นรองเท้าที่แบบเดินนะคะ ทุกคนมันคือจะลื่นนะคะ แล้วก็มันจะมีน้ำหยดตลอดเวลาพื้นจะเปียกตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นโซนที่ 3 นะคะ เพดานด้านบนมันจะไม่สูง น้ำก็จะเป็นสีฟ้าเขียวแบบนี้เหมือนกันค่ะสามีดาวเดินไปนะคะ ก็มองหลังนะคะ เพราะว่ากลัวเมียหายนั่นแหละค่ะ ดาวก็เดินไปด้วยนะคะ ถือกล้องไปด้วย แล้วก็ช่วงบันไดที่ลงไปนะคะ มันค่อนข้างจะมืดนิดนึง เราก็ต้องคอยระวังแล้วก็จับราว
บันไดไว้นะคะ จากนี้โซนที่ 3 ก็จบแล้วค่ะ ไม่มีไกด์ต่อเราก็เดินตามบันไดหรือว่าตามลูกศรไปค่ะ แล้วก็มันก็จะมีโซนอื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นอุโมงค์ทางออกค่ะ